สวัสดีจ้าเพื่อนๆอยู่กับสมพรเด้อจ้าเด้อมาอีกแล้วจ้า กำลังฮอดโรงงานเพื่อนๆ ทันมีผู้ใดมาดอก มื้อนี้ออกมาแต่เช้ากำลังฮอดโรงงานจ้ะ ว่าได้กินข้าวอยู่ มากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ กินข้าวเช้า กินอยู่โรงงานจ้า มื้อนี้ได้อันนี้ อันน้ำพริกปลากระป๋อง แตงกำพร้า สองหน่วย กับข้าวเมื่อคืนนี่ล่ะจ้าเพื่อนๆ เสียดายเนาะ กินข้าวเหนียวกับอัน น้ำพริกปลากระป๋อง เอ้ย มาเด้อจ้าเด้อ มากินข้าวนำกัน โอ้โอ้โอ้ข้าวเหนียวก็เป็นข้าวเย็นก็เหนียวเหนียว ข้าวเหนียวกล่องหนึ่งจ้ะ ขออนุญาตวางกล่องก่อนแป๊บหนึ่ง แจ่วอั่น ปลากระป๋อง แซ่บแซ่บเพื่อน ก็สิคุยคำใหญ่ๆ เฮ็ดเผ็ดๆจักหน่อยจ้ะ แซ่บมาจ้ะคำแรก อืม เพื่อเพื่อนๆนำ <laughs> คำใหญ่ๆเลย อืม แซ่บจ้ะแซ่บ แล้วก็คั่วบักพริก คั่วบักพริกกระเทียมจ้ะเนาะ ตำตำตำแล้วก็เทปลากระป๋องลง ปรุงเครื่อง ตามใจชอบเราเลย แต่นี่เสร็จแล้วก็สิเอาไปผัด ผัดให้มันแห้งๆจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ มันก็แซ่บ มันส่ำนี้ล่ะเพื่อน กับข้าว ส่ำนี้ก็แซ่บคือกันเนาะ เพื่อนๆได้หยังกินข้าวกันเนาะ มาเด้อมาจ้ำแจ่วนำกัน แจ่วแล้วแซ่บที่สุดเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดหยังก็ขาดแจ่วบ่ได้เด้อ อืม ข้าวเหนียวร้อนร้อน ไม่มัวแล้วเพื่อนๆ เขาเจ้ากำลังมา คำสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะ เหลือไว้กินเที่ยง ไว้กินเที่ยง แซ่บแซ่บจ้ะเพื่อนๆ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดบ่เคยกิน น้ำพริกปลากระป๋อง คั่วบักพริกกระเทียม ถ้ามีหอมก็ใส่หัวหอมนำก็ได้จ้ะ ตำตำแล้วเราก็ตำมัน เทปลากระป๋องลงใส่ แล้วก็ตำให้มันละเอียดแล้วก็ปรุงเครื่อง ตามใจชอบมาเลยจ้ะ เสร็จแล้วเราก็ไปคั่ว ไปผัดนั่นแหละ ผัดให้มันแห้งๆ แซ่บจ้ะ เราผัดมันก็สิอยู่ได้โดนนำเนาะจ้ะเนาะ ถ้าบ่ผัดมันก็สิเสียไวเนาะ ผัดมันก็อยู่ได้โดน มันแห้งมันก็แซ่บเนาะ แซ่บแซ่บเพื่อนๆ มีผักหลายๆคือแซ่บคัก ไปละจ้าเพื่อนๆ ส่ำนี้แล้วเนาะจ้าเนาะ ฝากคลิปนี้ด้วยจ้าเด้อ ฝากคลิปสมพรนำแหน่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สมพรนำเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า